ดี๋ยวอ้อมจะพาไปดูช่วงล่างเลยค่ะ อ้าวไม่ได้ล็อก มาด้าการสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมจะพาไปรู้จักกับเจ้าตัว BT-50 ทุกคนรู้ไหมคะว่า Mazda เนี่ยไม่ได้มีแค่เพียงรถเก๋งเพียงอย่างเดียว ยังมีรถกระบะอีกด้วยที่ชื่อว่า Mazda BT-50 เดี๋ยววันนี้นะคะ อ้อมจะพาไปดูหน้าตาของเจ้าตัว BT-50 กันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ นี่คือเจ้า Mazda BT-50 S Hi-Racer นะคะ Mazda BT-50 นะคะ จะมีทั้งแบบ 4 ประตู แล้วก็แบบแคปนะคะ เดี๋ยวนี้อ้อมจะพามาดูแบบ 4 ประตูนะคะ
Wow.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ อ้อมอยู่ที่ท้ายกระบะของเจ้าตัว BT-50 กันนะคะทุกคนรู้อ้อมจะพาไปดูเลยว่ามันจะหรูหราแล้วก็ดุดันแค่ไหน เราไปดูกันเลย Mazda BT-50 ตัวนี้นะคะ confirm ว่าช่วงล่างดีมากๆ แล้วก็ขับนุ่มแบบสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะพาไปดูช่วงล่างเลยค่ะ พาไปดูภายในรถกันเลยนะคะ อ้าวไม่ได้ล็อก มาดูภายในของเจ้า Mazda BT-50 รุ่นนี้นะคะ ภายในก็จะมีเบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมด 6 ทิศทางนะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอนะคะ 7 นิ้วนะคะ มีลำโพงทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะคะ เลิศมากและที่สำคัญนะคะ ภายในเนี่ยหรูหราคงความ Mazda สุดๆเลยค่ะ แล้วก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ
Wow.
เดี๋ยวยังไงอ้อจะพาไปดูด้านหลังของคนนั่งเนี่ยนะคะ ว่าจะเลิศแค่ไหน ไปเลยค่ะ ด้านหน้าวันนั่งสบายแล้ว ด้านหลังสบายกว่าค่ะทุกคน นุ่มมากๆอ้อไม่เคยนั่งรถกระบะแบบคันไหนเลยที่แบบดีแบบนี้ทุกคน
Okay.
จริงๆค่ะไม่ได้อวยนะคะ แบบมันนั่งสบายแล้วก็กว้างมากๆเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่โชว์รูมมาสด้ากาญของเราได้เลยนะคะ อยู่ตรงข้ามศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ หรือสามารถติดต่อได้ที่ไลน์นี้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้โชว์รูมมาสด้ากาญจนบุรีของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ